ธรรมะในชีวิตประจำวันเรื่อง ภรรยาใจดี ภรรยาใจดี สามียิ่งโกหก ภรรยาใจดี สามียิ่งนอกใจ ภรรยาใจดี สามียิ่งกะล่อน ภรรยาใจดี สามียิ่งได้ใจ ภรรยาใจดี สามียิ่งเจ้าชู้ประตูดิน ภรรยาใจดี สามียิ่งออกนอกลู่นอกทาง ภรรยาใจดี สามียิ่งติดปีก ภรรยาใจดี สามียิ่งตอแหล ภรรยาใจดี สามียิ่งเหลวไหล ภรรยาใจดี สามียิ่งเตลิดเปิดเปิง ภรรยาใจดี สามียิ่งกู่ไม่กลับ การมีภรรยาใจดี ย่อมเป็นบุญอันประเสริฐสำหรับสามี ควรหรือที่จะทำลายความสุขอันประเสริฐนี้ ด้วยมือของตนเอง เมื่อได้พบกับสิ่งดีๆในชีวิต ก็ควรจะรักษามันไว้ ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ การมีสติสัมปชัญญะเท่านั้น ที่จะช่วยให้สามีผู้หลงผิด กลับเนื้อกลับตัว เลิกเห็นกรงจักรเป็นดอกบัวได้